สวัสดีค่ะทุกคน <laughs>
มีเซเว่นด้วย
วันนี้จีน่าก็จะไปที่หมู่บ้านพาราไดซ์1ค่ะ ไปต่อราคาให้ลูกค้า มีลูกค้าสนใจเยอะบ้านนี้ อันนี้สร้างก่อนสาขา1ก็จะเก่ากว่าสาขา2นั่นแหละ แล้วก็พี่ยามไม่รู้จะให้เข้าหรือเปล่า สวัสดีค่ะ可以拍。好的，你是业主是吗？哦，好的，你好，你叫什么名字？董。好的，那我们先拍，然后跟你说价格。มาดูบ้านหลังนี้ ข้อมูลไม่แน่นเปิดแป๊บ บ้านหลังนี้ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ในนี้เขียน 596 ตารางเมตร เฮ้ย จะมาด่าใครเออว้าว好的谢谢นี่เขาเอาโค้กมาให้เราสองคนด้วยอ่ะ น่ารักอ่ะ สงสัยต่อได้เยอะแน่เลยวันเนี้ย เปล่า เอาโค้กมาให้แบบว่า อย่าต่อนะ อย่าต่อนะ โอ้ชิเชค่ะ เจ้าของบ้านเอาโค้กมาให้กินซะหน่อย ในส่วนแรกนะ เป็นส่วนของห้องนั่งเล่น ไม่ร้อนเลย หลังคาแบบสูง เลือกเอาว่าจะนั่งโซฟาหรือนั่งโต๊ะ ต่อไปค่ะ ห้องนอนค่ะ อุ้ยระบบเปิดไฟแบบนี้นะ หมุนเอา ปรับได้ด้วย ตึ้งตึ้งตึ้ง พอลงมาปุ๊บ ฝั่งทางขวามือค่ะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ฝั่งของทางด้านซ้ายมือ จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งห้องที่2แทนแทนแทนกว้างค่ะ ไปดูในส่วนของตรงกลาง ตรงกลางจะทำเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวแบบยุโรปผสมไทยค่ะ ที่จริงมันก็เล็กแหละ แต่ว่าให้ความรู้สึกที่แบบกว้าง เพราะว่าเป็นเพดานแบบสูง แล้วก็ถัดจากห้องครัวก็เป็นห้องกินข้าว ก็คือบ้านหลังนี้ทำได้ดีมากเลยอ่ะ ห้องครัวแล้วก็ห้องกินข้าวอยู่ตรงนี้เลย จะขึ้นไปชั้น2แล้วนะ ตามมานะ เฮ้ยรอดอ่ะ มาดูฝั่งทางซ้ายมือก่อนดีกว่าค่ะ ไปฝั่งทางนี้เป็นห้องน้ำค่ะ แล้วก็เป็นห้องนอน เปิดประตูมา ก็จะเป็นระเบียง นั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้ด้วยเนี่ย แต่จีน่าก็ไม่ชอบอ่านหนังสือหรอก <laughs> ในส่วนของชั้นบน ชั้น2ครึ่งนะ อันนี้เป็นห้องไว้ทำอะไรก็ได้ แล้วแต่จะทำเป็นวางแกลเลอรี่ งานวาดภาพของตัวเอง <laughs> ตรงนี้หมดแล้ว หมดห้องแล้ว เป็นด้านนอกแล้วเป็นระเบียงใหญ่ ตรงนี้ก็ตากผ้าได้ แล้วก็นั่งชิลๆ ชมวิวสระน้ำ แล้วก็จ้างสาวๆมา entertain ได้สบาย
เห็นทะเลด้วย
ใช่ เห็นทะเลด้วยอ่ะ จบแล้วนะคะ หลังที่1 ต่อไปเราลงบันไดทางนี้ไปดูบ้านตรงนั้นกัน หลังนี้ดูใหม่กว่าหลังที่แล้ว ตรงนี้มีอ่างอาบน้ำด้วย ตรงนี้ทำเป็นห้องครัว ครัวเย็น โซนนั่งเล่น แล้วก็คุณสามารถเดินลงออกมาจากบันได แล้วก็เปิดหน้าต่างออก ลงน้ำไปเลยจ้า <laughs> ชั้น2บันไดจะเป็นแบบเหล็กวายฉันเจอเตียงเหล็ก แต่เป็นเตียงเหล็กแบบวินเทจ แล้วก็แอร์ก็เก่าไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนั่งดูโทรทัศน์ได้ ระเบียงกว้าง กว้างมาก เสร็จแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เป็นไงบ้างคะ ไปต่อราคาดีกว่า ฟังเจ้าของบ้านพูดถึงบ้านหลังนี้ดีกว่าค่ะ你有什么想讲
那
关于这个房？
啊，这个我还不是太那个，因为我做了一些改装，
哦，
比如说加装了那个直饮水，
嗯，
再就是那个换了4台空调，
哦，
再就是把那个炉灶啊用中国的那种集成灶，
哦，好，
集成灶就是抽油烟机和大火力灶，还有下面的那个消毒柜集成在一起的，所以这么一来又配置就很好的。
嗯嗯嗯，客户说有客户想要，如果就
卖也好，租也好，都 OK 的。我加了大概差不多是可能有一点吧，估计有点人民币的，
啊啊，我理解你。
可能用了一些，但是这个木头重新造过了。
嗯，也有些那个叫什么呢？不方便拉，对吗？
嗯，
嗯，
关键
那可以便宜多少呢
它就直接
？800 万行吗？ที่นี่เรียกว่าอะไรคะทีม
ทุ่งกลม
เอาเหรอ ทุ่งกลมตาหมัน <laughs> ทุ่งกลมตาหมัน อยู่ใกล้โรงเรียนทารา แล้วก็ตลาด มีคนสนใจบ้านหลังนี้เยอะมาก เพราะว่าเนื่องด้วยจากมันไม่ใช่ไทยจ๋า มันแบบผสมผสมไทยด้วย แล้วก็จีนด้วยฝรั่งด้วย แล้วก็สามารถอยู่ได้ทั้งสองหลัง อยู่บ้านหลังนี้หรือว่าหลังนี้จะปล่อยเช่า หรือว่าจะอยู่บ้านหลังเล็ก ปล่อยเช่าหลังใหญ่ ก็สามารถทำรายได้ได้ทุกทาง บ๊ายบายค่ะ